ขอขอบคุณผู้ที่สมัครสมาชิกเข้ามามากๆเลยนะครับ มันทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลย ขอบคุณมากๆครับ เฮ้ย จริงปะเนี่ย ขอบคุณสำหรับการมาเป็นสายแท้งมากๆครับ รู้สึกมีพลังขึ้นมาทันที สวัสดีครับขอรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้กูอยู่เกม Shipwreck Desert นะครับ ก็อันนี้เป็น ID รองนะครับ เพราะว่ามีการเปลี่ยนเรื่องของการแลกเปลี่ยนคาราจาร์ดนะ ก็เลยทำมันนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าเห็นว่ามีหลายคนที่ ไม่ทราบเนาะว่าจะต้องไปแลกคาราจาร์ดที่ไหนอะไรยังไงนะครับ อ่ะสำหรับวิธีการแลกคาราจาร์ดนะครับ หรือ NPC ที่จะเป็นคนแลกคาราจาร์ดเนี่ยเขาจะอยู่ที่เวเลีย หลังจากเรียกผู้ดำขึ้นมาแล้วนะครับ ให้กด quest ตรงนี้นะ quest ตัว A นะ ไม่ใช่ quest ตัว Q นะครับ กด quest ตัว A เสร็จแล้วมองหาคำว่าเครื่องประดับคาราจาร์ดนะครับ ตัวนี้นะ ก็จะมีข่าวข่าวของคอรินนะครับ ให้เรากดรับตรงนี้ ผู้ดำก็จะคุยกับเราแล้วก็บอกให้ไปพบกับคอรินนะครับ จากนั้นเขาก็จะพิกัดจุดให้ เราก็วิ่งมาหาคอรินเนาะ นี่นะครับ คุยกับคอริน ชึบเรียบร้อยนะครับ คอรินจะมี quest ต่อครับ บอกว่าเป็นวัตถุโบราณแห่งราชวงศ์ อาร์ซุสนะครับปึ๊บเราก็คุยเสร็จ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ เราก็กดปล่อยมาดู แล้วก็ดูว่าเราต้องทำอะไร เขาบอกให้สนทนากับคอลิน พูดอะไรอยู่คนเดียว อ้อ นี่ มีเรื่องคุยกับท่านพอดี นู่นนี่นั่นนะครับ เขาก็คุยคาราจาร์ดเหรอ ใช่ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปให้เราไปหาอีกอครับ quest จะให้เราวิ่งไปหาอีกอเนาะ เพื่อไปคุยกับอีกอ อีกออาจจะแบบว่า เอ้ย ลูกสาวข้าแปลกๆหรือเปล่านะ พูดคนเดียวได้ด้วย คุยกับอีกอครับ สนทนานะ คาราจาร์ดคือใคร คาราจาร์ดได้กวาดล้างเทพอสูรและกอบกู้ชนเผ่าในดินแดนวิเวกอ่ะ จากนั้นก็สถาปนาตนเป็นกษัตริย์องค์แรกของเมเดีย เขาได้บรรลุการฝึกฝนของเทพอาวจนถึงระดับสุดท้าย อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องนะครับ เสร็จเรียบร้อย นะ จากนั้นก็ กลับไปหาคอลินครับ เมื่อเรากลับมาหาคอลินครับ กดสนทนาเหมือนเดิมข้าฟังเรื่องราวมาหมดแล้ว เมื่อไม่นานมานี้ท่านอาอินเกรดเนี่ยได้ค้นพบเครื่องประดับบางอย่างอ่ะที่รอยแยกโบราณ นี่คือเครื่องประดับคาราจาร์ดไม่ผิดแน่ มันมีพลังที่อุปกรณ์ใดๆก็ไม่อาจเทียบเคียงนะ นี่ แล้วก็กดคุยปึ๊บปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้พอเราคุยกับคอลินอีกรอบหนึ่งคอลินจะมี quest แลกเปลี่ยนคาราจาร์ดให้เราเรียบร้อยนะครับ ก็ถ้าเรามีเดโบเลกาเราก็เอาเดโบเลกามาแลกคาราจาร์ดได้เลยนะ ตอนนี้ก็มาแลกกับคอลินนะครับ ไม่ต้องเดินทางไปที่ เขาเรียกอะไรนะ เนี่ยที่นี่แล้วนะครับ ผมจำชื่อที่นี่ไม่ได้อูลูคีทานะเราก็ไม่ต้องไปอูลูคีทาแล้วนะครับเราก็แลกกับคอลินได้เลย นี่แค่นี้เองนะครับส่วนวิธีผลิตวิธีอะไรยังเหมือนเดิมอยู่นะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะสำหรับวิธีแลกคาราจาร์ดมีเท่านี้นะครับขอบคุณที่กดเข้ามารับชมครับไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย